แดดแน่จักหน่อยครับพี่น้อง วันนี้อยู่กับป้อมสุวรรณบ้านสวนครับ สำหรับมื้อนี้สิมาตอนกิ่งฝรั่งหงเป๋าสือ เป็นฝรั่งใส้แดงครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ตัดยอดไว้แล้วล่ะ กำลังแตกครับ แต่ว่าเฮาสิเลือกตอนกิ่งตั้งนะครับ มันจั่งสิบ่หักง่าย ถ้าตอนกิ่งนอนนี่เฮาจะต้องดามนะครับ เดี๋ยวผมสิมีตัวดามอยู่ดอกครับ ถ้ากิ่งใดมันเหมาะก็สิตอนกิ่งนอน แต่ว่ากิ่งนี้ผมเลือกกิ่งนี้ครับ กิ่งตั้งนี่ โดยใช้นี่ครับ อันนี้เป็นกรรไกรตอนกิ่งครับ ขว้านเลยครับ มันก็จะประมาณนี้ครับ บีบเข้าไป ขว้าน ขว้านสองรอบครับพี่น้อง ขว้านสองรอบ ทำนี่เฮาก็แกะออก นะ มาหาอุปกรณ์ก่อนนะครับ มีดคัตเตอร์ก่อน บ่ได้ใส่ไอ้น้ำยาเร่งรากดอกครับ ตอนแบบธรรมชาติเลย เฮ็ดบ่ทันครับ ว่าสิเฮ็ดไว้ก็เฮ็ดบ่ทัน บ่มีเวลาเฮ็ดนะครับ แบบนี้ เฮาก็สิประมาณนี้ครับ ขว้านได้ประมาณนี้ ทีนี้เฮาก็สิมาขว้านครับ ไอ้ขูดเยื่อมันออกนะครับ ขูดให้แห้งเลยนะครับ เยื่อเป็นๆ นี่ เฮาต้องขูดออกให้แห้งเลยครับ ขูด ใช้คัตเตอร์นี่แหละขูดครับ ขูดให้แห้งเลยครับ ขูดโดยรอบ ถ้าเฮาขูดบ่แห้งนะครับ ขูดเยื่อบ่ออก มันเป็นเมือกๆ อยู่จั่งซี้ ถ้าขูดบ่ออก ตอนก็บ่ติดเด้ครับ ต้องให้เขาแห้งก่อน ขูดรอบเลยครับ แต่ว่าช่วงนี้มันก็สิติดช้าแหน่จักหน่อย เพราะว่ามันเข้าฤดูหนาวแล้วครับ รากเขาสิเดินช้าออกช้า บ่ว่าอิหยังครับ ต้นไม้ก็สิบ่ค่อยยอมออกยอด เขาสิเป็นการสะสมอาหารไปในตัว ในช่วงฤดูหนาวเนี่ย ก็สิออกดอกออกผลไปนะครับ เป็นฤดูผลไม้เนาะ แต่ว่าเฮามาตอนฤดูนี้ก็ต้องทำใจแหน่ครับ มันออกช้าก็ซ่างมันเถาะ ตอนไว้เลยครับ ได้ยามใดก็เอาหายามนั้น มันมีเวลาประมาณนี้เด้นะครับ ช่วงหน้าฝนผมก็บ่ค่อยได้เฮ็ด หน้าร้อนหน้านั้นก็เฮาจั่งค่อยไปตอนอีกเทื่อหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมตอนฤดูหนาวให้เบิ่งนะครับ อากาศมันเย็น แต่อาจสิออกช้าแหน่หน่อย เอา ขว้านกิ่งไว้ประมาณนี้ครับ ขว้านกิ่งประมาณนี้เนาะ เฮาก็เอาขุยบักพร้าวมาหุ้ม ให้เบิ่งยาวๆ แหละครับพี่น้อง บ่ได้ตัดต่อ เดี๋ยวอาจสิตัดต่อให้เบิ่งครับ ใส่ตุ้มครับ มันแห้งแล้วเราก็หุ้มได้ แต่บางคนเพิ่นก็คว้านทิ้งไว้นะครับ คว้านทิ้งไว้ประมาณจักครึ่งชั่วโมง จั่งกลับมาเฮ็ดนะครับ คว้านทิ้งไว้ได้เบิด แต่ว่าเฮาก็หุ้มได้เลยก็ได้คือกันครับ ว่าแต่เฮาขูดให้มันแห้ง ขูดเยื่อเมือกๆ ออกนะครับ บ่ให้มันมีเมือกนะ อันนี้ก็เป็นตุ้มตอนที่ผมเฮ็ดมาไว้นะครับ ขุยบักพร้าว ใส่ถุงน้อยนะครับ กรีดเลยครับ ใส่ฟางมัด แค่นั้นแหละครับ บ่มีหยังหลาย แต่ว่าก็สำหรับผู้บ่เคยตอนก็เฮ็ดยากอยู่เด้ บ่เคยเฮ็ดก็ได้ ตอนกิ่งก็ต้องเรียนรู้นะครับ เรียนรู้ไปกับยูทูบ ในช่อง โอ้ ซุมื้อนี้สื่อออนไลน์หลายครับพี่น้อง มัดให้แน่นครับ เอาแน่นๆ เลยเด้อครับ สองเส้น โอ้ สิติดบ่พี่น้องเอ้ย ลองเบิ่งครับ แต่ว่าก็ได้ไปหลายกิ่งแล้วล่ะ เฮ็ดเสี่ยงบางกิ่งก็บ่ติดเด้ครับ มันบ่ว่า เฮาบ่แม่นมืออาชีพคือว่าล่ะเนาะ ก็หัดเฮ็ดไปครับ นะ ได้แล้วครับตุ้มหนึ่ง ฝรั่งไส้แดงหงเป๋าสือครับ